ได้ประโยชน์มากกว่าหรือว่ามันแตกต่างกันยังไงครับ
ถ้าพูดถึงได้ประโยชน์ได้ประโยชน์ทั้งคู่แต่ถ้าพูดถึงบุญ อันนี้ต้องแบ่งแล้วไม่เหมือนกันแล้วมีความแตกต่างได้ประโยชน์ทั้งคู่ประโยชน์ทางสังคมประโยชน์ทางศาสนาแต่ละประโยชน์แตกต่างกัน ประโยชน์จะบอกว่าอันนี้มากกว่าน้อยกว่าประโยชน์บอกมากน้อยไม่ได้มันแล้วแต่ว่าใครจะเอาไปใช้บริหารจัดการยังไงแต่บุญบาปบุญเวลาทำอันนี้ได้น้อยได้มากลดหย่อนกันแล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าทำบุญกับสังฆทานคือทำบุญกับหมู่คณะสงฆ์ไม่ปฏิเจาะจงบุคลิกบุคคลใดบุคคลหนึ่งพระรูปใดรูปหนึ่งทำเพื่ออาวาสนั้นทำเพื่อคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ อันนี้ได้มากแต่ทำบุญกับคนทั่วไปไม่ใช่พระอันนี้ได้น้อยกว่าแล้ว ความน้อยความมากมันอยู่ที่ภูมิธรรมด้วยไม่ว่าจะบริจาคเพื่อโรงพยาบาลกับบริจาคเพื่อวัดวาอารามถ้าเอาตามความเป็นจริงถ้ามีเจตจำนงในการบริจาคเพื่อวัดเพื่อหมู่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ไม่ได้เจาะจงอันนี้เขาได้มากกว่าอยู่แล้วเพราะพระเป็นผู้มีศีลมากกว่าแต่โรงพยาบาลย่อมได้ประโยชน์ย่อมได้บุญตามจำนวนคนที่มี คนมีศีลมากก็ได้มากคนมีศีลน้อยก็ได้น้อยตามภูมิธรรมเหมือนกันเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยมากน้อยเนี่ยให้เราดูประโยชน์เป็นที่ตั้งก็ได้ เพราะสุดท้ายแล้วการให้ทานก็ได้น้อยอยู่ดีมันไม่ได้มากการได้มากคือการรักษาศีลนี่ได้มากการเจริญสมาธินี่ได้มากการฝึกปัญญาตามเห็นการเกิดดับของจิตเรียกว่าอนิจจสัญญานี่ได้มากที่สุดเลยเพียงจังหวะชั่วลัดนิ้วมือเดียวเช่นการรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเห็นการเกิดดับของลมหายใจเห็นการเกิดดับของจิตตัวนี้ได้มากที่สุดการให้ทานเนี่ยโรงพยาบาลทั้งประเทศยังสู้การเจริญอานาปานสติเพียงลัดนิ้วมือเดียวไม่ได้มันแตกต่างกันมากเพราะฉะนั้นอยากได้บุญมากทำทานไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ช่วยน้อยเพราะได้อานิสงส์น้อยที่สุดได้ผลน้อยที่สุดแต่การเจริญอานาปานสติตัวนี้ได้มากศีลสมาธิปัญญาตัวนี้ได้มากการมากไม่ใช่เอาทรัพย์ไปถวายโรงพยาบาลถวายวัดวาอารามมากๆแล้วจะบอกว่าได้บุญมากไม่ได้มากยังได้น้อยอยู่แต่ถ้าอยากได้มากไปรักษาศีลไปเจริญอานาปานสติไปตามเห็นการเกิดดับของจิตตัวนี้ได้มากที่สุดคือทำที่ตัวเองไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสียทองสักบาททำที่ตัวเองฝึกจิตฝึกใจละทิ้งความเลวความชั่วออกจากใจแล้วเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองใหม่นี่แหละได้มากที่สุดไม่มีอะไรมากไปกว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองเราเอาเงินไปบริจาคเพื่อโรงพยาบาลเราก็เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้เราเอาเงินไปบริจาคให้วัดวาอารามเราก็เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้แต่เราเริ่มต้นในการกลับมาศึกษาคำสอนแล้วนำคำสอนไปเปลี่ยนแปลงกายวาจาใจที่ทุจริตให้สุจริตในปัจจุบันได้เนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ดังนั้นคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่เปลี่ยนแปลงสังคมแต่ให้เริ่มต้นในการนำมาเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนเริ่มต้นให้ผลประโยชน์กับตัวเองก่อนเมื่อได้ประโยชน์แก่ตนเองแล้วเราถึงจะนำประโยชน์นั้นไปบอกต่อกับสังคมได้คำถามคือเราอยากให้สังคมดีตัวเราเองดีหรือยังถ้าตัวเองยังไม่ดีไม่ต้องไปพูดถึงสังคมดีเพราะตัวเองยังไม่ดีทำให้สังคมดีย่อมไม่ได้พระเจ้าบอกว่าแม้เราปรารถนาดีกับสังคมให้สังคมดีโรงพยาบาลดีวัดวาอารามดีกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนเมื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองดีแล้วเราถึงจะเปลี่ยนแปลงผู้อื่นได้ด้วยดังนั้นเริ่มต้นกลับมาทำที่เรามันจะดีที่สุด
อ่าโอเคครับทีนี้ครับอาจารย์รู้จักคำว่าสุกี้หม้อรวมไหมครับ
ดู
อ่าทีนี้มีคนถามมาครับว่าการลงสุกี้หม้อรวมเนี่ย ผิดศีลไหมครับ
คือการลงสุกี้มะโรคือลงอ่างอะนะ ลงอ่างจริงๆอาจารย์เคยออกรายการนิกกี้มันเคยถามอาจารย์อยู่มันถามอาจารย์เรื่องลงอ่าง คือหม้อสุกี้รวมเนี่ยคือมันรวมหมดเลย คือเละเทะเลยอ่ะคือลงไปทุกคนไปลงกันหลายๆคนอย่างเงี้ยแล้ว feel เหมือนไปอาบน้ำไปพวกอาบอบนวดมันจะรู้ดีอะนะคือไปอาบน้ำไปมีเพศสัมพันธ์กันแบบหลายๆคนรวมๆกันอะไรประมาณเนี้ยในอ่างที่เขาอาบอบนวดกัน คำถามคือนะผิดไหมเหรอ
ผิดศีลไหมครับ
ผิดศีลไหมมันผิดตั้งแต่คำถามที่ว่าเขามีสามีภรรยาไหม <laughs> ไม่ใช่ผิดคำถามนะหมายความว่าเขามีสามีภรรยาหรือยัง ถ้าเขามีสามีภรรยาแล้วเขาแอบสามีภรรยามาทำอันนี้มันประพฤติผิดในกามผิดศีลตรงตัวอยู่แล้วเพราะอะไรมันประพฤตินอกใจมาเสพกามมาเสพมามีเพศสัมพันธ์กันอันนี้มันผิดมาซื้อหญิงบริการเอ่ยอะไรเอ่ยมันผิดอยู่แล้วแต่ถ้ามาทำโดยทุกฝ่ายเต็มใจยินดียอมรับเช่นตัวเองมาสามีภรรยาก็ยินดีให้มาไอคนที่ซื้อบริการก็เต็มใจในการทำอาชีพนี้บริการนี้ก็ไม่นับว่าเป็นการผิดศีลเพราะนั้นผิดศีลเนี่ยมันนับที่การเบียดเบียนเดือดร้อนถ้าไม่เกิดการเบียดเบียนเดือดร้อนต่อฝ่ายใดเลยยังไม่นับว่าเป็นการผิดศีลแต่ถ้ามีการเบียดเบียนเดือดร้อนผิดศีลคำถามในฐานะที่เรามีเป็นสามีภรรยาจะให้สามีหรือภรรยาตัวเองไปลงหม้อสุกี้ไหมล่ะ อ๋อยอมเหรอ ไม่ยอมใช่ไหมสุดท้ายเมื่อไม่ยอมเดินสู่ความผิดศีลไหมย่อมผิดศีลอยู่แล้วมันไม่มีใครเต็มใจให้ไปลงหรอกสุดท้ายแล้วก็ต้องตอบว่าผิดศีลอยู่ดียกเว้นว่าทุกฝ่ายเต็มใจจริงๆนะถ้าเต็มใจมันอีกเรื่องหนึ่งเลยมันจะพลิกเลยคดีมันจะพลิกเลยเพราะว่ามันไม่มีความเดือดร้อนแก่ใครเกิดขึ้นเลย
แสดงว่าการที่จะเป็นกรรมชั่วหรือว่าการที่แบบว่าทำไม่ดีเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับว่าผู้ที่ได้รับการกระทำนั้นนะรู้สึกว่าไม่โอเคหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น
สามอย่างหนึ่งเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองไหมสองเบียดเบียนเดือดร้อนผู้อื่นไหมสามเบียดเบียนเดือดร้อนทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายไหม กินเหล้าบางคนบอกว่าการดื่มสุราเนี่ยเวลาตัวเองดื่มเข้าไปเนี่ยตัวเองนอนหลับในบ้านไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครแปลว่าไม่ผิดศีลใช่ไหม คำถามผิดหรือไม่ผิด ผิดเพราะอะไร เดือดร้อนใคร เห็นไหมมันเดือดร้อนตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเดือดร้อนตัวเองก็นับว่าผิดศีลด้วยไม่ใช่เฉพาะเดือดร้อนคนอื่นอย่างเดียวตัวเองเดือดร้อนก็นับว่าผิดศีลเช่นการฆ่าตัวตาย เดือดร้อนใคร ตัวเองนั่นแหละมันจึงผิดศีลการปาณาติบาตคือการทำชีวิตตัวเองให้ตกล่วงเห็นไหมเพราะชีวิตตัวเองก็ไม่ใช่ของตัวเองอยู่ดีแต่เราไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเราไงมันเลยเกิดความบาปความชั่วเกิดขึ้นในขณะนั้นนั่นแหละเรียกว่าการเบียดเบียนเดือดร้อนแล้ว ประมาณนี้เนาะ น่าจะหมดแค่นี้หรือเปล่าเนาะ
โอเคงั้นเดี๋ยวขออีกสักคำถามหนึ่งแล้วกันครับเป็นคำถามส่งท้ายเนาะอาจารย์เบียร์คิดว่าธรรมะเนี่ยสามารถช่วยส่งเสริมความเข้าใจในการป้องกัน HIV และสังคมที่เปิดกว้างแบบไม่มีการตีตราได้ยังไงครับ
ขออีกทีหนึ่งนะ
ธรรมะเนี่ยสามารถช่วยส่งเสริมความเข้าใจในเรื่องของการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เช่น HIV อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็สังคมที่เปิดกว้างเนี่ยโดยไม่มีการตีตราหรือว่าแบบอุ้ยทำไมคุณถึงมาพูดอะไรแบบนี้ประมาณนั้น
คือถ้าทุกคนมีกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตคำถามคือไอเหตุบูลลี่กันหรือทิ่มแทงกันด้วยวาจาแห่งหอกปากจะเกิดขึ้นได้ไหมล่ะ กายสุจริตคืออะไรไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามคนรักษาศีล3ข้อแรกย่อมเป็นคนดีความประพฤติทางกายดีเมื่อความประพฤติทางกายดีวาจาย่อมดีไหมละเว้นจากการพูดโกหกละเว้นจากการพูดยุยงให้ชาวบ้านแตกกันละเว้นจากการพูดคำหยาบละเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ การบูลลี่กันจะมีได้ไหมเพราะวาจาเขาสุจริตตลอดเวลาวาจาเขาจะส่อเสียดทิ่มแทงใครก็ไม่ได้วาจาเขาจะว่าร้ายประทุษร้ายต่อใครใส่ร้ายป้ายสีใครก็ไม่ได้เพราะเขาสำรวมวาจาเขาอยู่ตลอดเวลามโนสุจริตคืออะไรไม่มีความโลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์ของบุคคลอื่นไม่มีใจอาฆาตพยาบาทมาตร้ายไม่มีความเห็นผิดถ้าเขามีใจตั้งแต่มโนกรรมไม่คิดจะประทุษร้ายต่อใครไม่มีใจอาฆาตพยาบาทมาตร้ายต่อใครมันจะบูลลี่เขาได้ไหมล่ะ คนเป็น HIV เขาไม่ได้ทำความชั่วความเลวเขาแค่พลาดในการมีเพศสัมพันธ์แค่นั้นเองเขาไม่ได้เป็นคนเลวคนชั่วเขาเป็นคนดี ดังนั้นเวลาที่เราจะไปบูลลี่เขาเพราะอะไรเพราะเรารู้สึกอาฆาตพยาบาทมาตร้ายเขาเป็นทุนเดิม อาจจะถามว่าถ้าเราสองคนรู้ว่าเพื่อนเราเป็น HIV แต่เราไม่ได้มีความโกรธความเกลียดความอาฆาตพยาบาทมาตร้ายเราจะนินทาว่าอะไรเพื่อนเราไหม ย่อมไม่ทำถูกต้องป่ะเพราะอะไรเราปรารถนาดีกับเพื่อนเราตลอดเวลาแต่ในขณะเดียวกัน ไอ้คนเนี้ยเป็นเพื่อนเราแต่เรารู้สึกรังเกียจเดียดฉันท์น้อยๆเล็กๆน้อยๆเราจะเอาเรื่องนี้ไปพูดค่อนแขวะมันไหมย่อมทำถูกต้องป่ะเพราะใจเราไม่มีเมตตาใจเรามันมีความอาฆาตพยาบาทมากแล้วไอ้คนนี้เคยทำเราไว้ได้วาระโอกาสในการตอบแทนคืนมาแล้วได้โอกาสในการซ้ำเติมมาแล้วเราก็จะทำมันเพราะอะไรเรามีใจพยาบาทดังนั้นคุณธรรมจริยธรรมของหลักคำสอนที่เรียกว่ากุศลกรรมบท10ตัวเนี้ยคือความประพฤติทางกายวาจาและใจสุจริตจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยนำมาซึ่งการดับความร้อนในใจลงได้มันจะนำมาซึ่งการดับความชั่วความเลวในการทิ่มแทงกันด้วยวาจาหอกปากจะดับลงซึ่งการอาฆาตพยาบาทมาตร้ายเบียดเบียนเดือดร้อนซึ่งกันและกันลงได้ในปัจจุบันถ้าเราเอาหลักคำสอนพระเจ้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ในปัจจุบันดังนั้นถ้าใครเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แน่นอนย่อมไม่เกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนเวลาใครป่วยเป็นอะไรอย่าว่าแต่ HIV เลยต่อให้หนักหนาสาหัสกว่านี้แม้แต่ความเลวความชั่วของเขาก็ตามก็จะไม่เปิดเผยออกมาเหมือนกับวาจาที่พระเจ้าทรงสอนมนุษย์ทุกคนว่า ความดีของความชั่วของตัวเองเนี่ยพยายามพูดออกมาเยอะๆแต่ความชั่วของคนอื่นเนี่ยพยายามปกปิดไว้อย่าไปพูดเพราะไม่ใช่เรื่องของตนเองส่วนคุณงามความดีของใครก็ตามเนี่ยพยายามพูดเยอะๆแม้ไม่มีคนถามแต่คุณงามความดีของตัวเองไม่ต้องไปประกาศเยอะให้คนอื่นเขารู้เองแม้มีคนพยายามถามก็ไม่ต้องพูดดังนั้นเรื่องชั่วเรื่องเลวเรื่องพลัดพรากผิดหวังเรื่องไม่ดีเรื่องปิดบังเรื่องซ่อนเร้นเรื่องที่มันเกิดโทษเกิดภัยต่อคนอื่นเขาอย่าเอามาพูดเพราะหน้าที่เราคือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองแล้วให้ดีที่สุดศึกษาหลักคำสอนพระเจ้า นำธรรมะของพระองค์มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองในปัจจุบันในทุกๆวันแล้วนำธรรมะนี้มาเยียวยาจิตใจตนเองสังคมจะดีขึ้นจากการที่อย่างน้อยที่สุดเราเริ่มต้นจากการสำรวมวาจาของตัวเองเมื่อเราสำรวมวาจาของตัวเองด้วยสังคมจะน่าอยู่ขึ้นแล้วทุกคนในที่นี้ถ้าสำรวมวาจาของตัวเองได้มันก็จะไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันไม่มีการเบียดเบียนกันคนอื่นก็เบียดเบียนเราไม่ได้เราก็เบียดเบียนคนอื่นกลับไม่ได้นี่จึงเป็นหลักคำสอนพระเจ้าว่าให้เราเนี่ยศึกษาหลักคำสอนของพระองค์ให้มากแล้วนำกลับมาแก้ไขประพฤติปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วธรรมนั้นจะกลับมารักษาเราเสมอผู้ใดก็ตามปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมธรรมนั้นย่อมรักษาบุคคลนั้นได้อย่างดีดังนั้นใครเดินตามหลักคำสอนพระเจ้าคำสอนนั้นอาจจะย้อนกลับมารักษาเราใครไม่ปฏิบัติตามคำสอนก็ไม่มีอะไรรักษาก็ต้องรับผลตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนต่อไปประมาณนี้เนาะ
ก็อยากให้ทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่ในความไม่ประมาทนะครับ